สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าเอาละวันนี้นะครับ กษาปณ์เมืองสยามได้นำเอาเหรียญที่ทุกคนนั้น อาจจะมีเก็บนะครับพี่น้องอาจจะมีเก็บอยู่ ซึ่งเหรียญ10 บาทนี้ถือได้ว่ามีอยู่หลายปีพศด้วยกันที่มีราคาการประเมินที่สูงและก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลและก็เป็นกระแสใน หมู่นักสะสม ที่ มีการเก็บสะสมกันในยุคนี้นะครับและก็ พลาดไม่ได้เลยทีเดียวว่าเหรียญกษาปณ์ขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ถือว่ามีเยอะมาก นะครับที่มีราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสน บางเหรียญบางรุ่นมีราคาหลักล้านเลยทีเดียวนะครับพี่น้องเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ก็เช่นเดียวกัน ในวันนี้อาจจะมีราคาเพียงแค่หลักพันหลักร้อยหลักพัน นะครับ แต่วันข้างหน้าใครจะไปรู้ว่าเหรียญ เหล่านี้จะมีราคาหลักหมื่นหลักแสน ไม่แน่นะครับ ในเวลาที่มันผันแปรเปลี่ยนไปยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไป เหรียญเหล่านี้อาจมีความต้องการที่ มากขึ้น สำหรับนักสะสม ยุคใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น นะครับเอาละวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็ได้นำเอาเหรียญนี้มานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องของกษาปณ์เมืองสยามก็ดีหรือว่าช่องของท่านอื่นก็ดีนะครับก็มีการ เก็บสะสมและมีความต้องการเช่นเดียวกัน นะครับราคานั้นอาจจะอยู่ที่สภาพเหรียญนะครับพี่น้องราคานั้นอยู่ที่สภาพเหรียญอ่ะเรามาที่เหรียญนี้กันด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับหรือ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 ของเรานะครับหรือว่าองค์พ่อหลวงนั่นแหละนะครับซึ่งมีความโดดเด่นและความสวยงามอย่างมากเลยทีเดียว ด้านหน้านั้นจะมีเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเหรียญชนิดราคา10 บาทชนิด เป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับซึ่งจะเป็นสีทองเหลืองและก็สีเงินนะครับที่เราเรียกกันว่า นิกเกิลนะครับพี่น้องเป็นเหรียญนิกเกิลและก็ ผสมกับเนื้อทองเหลืองหรือว่าอลูมิเนียมบรอนซ์ที่ลงตัวมากเลยทีเดียวนะครับมีความโดดเด่นและความสวยงามไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ภายในวงขอบนั้นระบุภูมิพลอดุลยเดชและรัชกาลที่ 9 นะครับ หลายๆคนเลือกเก็บในลักษณะเหรียญที่ผิดปกติจากกระบวนการผลิต หลายๆคนเลือกที่จะเก็บในลักษณะเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับ อาจจะเก็บยังไงก็ขอให้มีเก็บนะครับพี่น้องมีเก็บจะเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับนักสะสมเนาะไม่ว่าจะเป็นยุคใหม่ยุคเก่านะพี่น้องนี่คือด้านหน้านะครับ ซึ่งเหรียญ10 บาทเนี่ยของปีพ.ศ.นี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายาก วงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับ ลักษณะของเหรียญชนิดราคา 10 บาท หมุนเวียนที่ระลึกหมุนเวียนต่างๆที่เป็นเหรียญสองสีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน ส่วนด้านหลังนะครับพี่น้องด้านหลังนั้นกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ เป็นวัดอรุณนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าพระปรางนั้นจะมีองค์พระปรางเป็นองค์ประธานนะครับ ที่เป็นพระปรางใหญ่เนาะและก็จะมีพระปรางเล็กหลายๆพระปรางที่ล้อมรอบอยู่นะครับ ซึ่งเป็นรูปภาพที่ลงตัวมากสำหรับเหรียญชนิดราคา 10 บาท หมุนเวียนขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านบนนั้นมีอยู่ 4 จุด ซึ่งเป็นอักษรเบรลนะครับ มีความหมายบอกชนิดราคานั่นเองนะครับอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องลุงป้าน้าอาที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็น ระบุประเทศไทยและปีพุทธศักราชที่จัดทำว่าพ.ศ. 2541 ซึ่งปี 41 นั้นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ยอดการผลิตเขาผลิตออกมาเพียงแค่ 980,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ UNC เขาประเมินที่ 2,000 บาท การซื้อขายในตลาดโดยทั่วไป เหรียญปีพ.ศ.นี้ก็มีราคาหลักร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนเหรียญที่เป็น UNC นั้นก็หลักพันนะครับพี่น้องราคาหลักพัน พี่น้องคงจะพอรู้ว่า UNC คืออะไรนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นเหรียญ EF นะครับเหรียญที่ผ่านการใช้งานนั่นแหละที่ยังคงมีสภาพที่มองได้อย่างชัดเจนนะครับเหรียญ EF นะครับการซื้อขายแลกเปลี่ยนก็อยู่ในราคาหลักร้อยนะครับพี่น้องราคาหลักร้อย เมื่อเทียบกับเหรียญหลายๆปีพ.ศ.เหรียญชนิดนี้ปีพ.ศ.นี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายาก และก็เป็นเหรียญที่มีราคาค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องจะสูงมากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญของพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานั่นเองนะครับนี่ก็คือเหรียญชนิดราคา 10 บาทปีพุทธศักราช 2541 นะครับ ใครมีก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเก็บเอาไว้บ้างสักเหรียญหรือ 2 เหรียญ 3 เหรียญก็ยังดีนะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ. นี้ใน 5 ปี 10 ปีข้างหน้า เชื่อได้เลยว่าเหรียญปีพ.ศ. นี้ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับพี่น้อง เอาละก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมและติดตาม กษาปณ์ เมืองสยามจะนำเอาข้อมูลเหรียญต่างๆ มารีวิวฝากพี่ๆน้องๆอีกเช่นเคยในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ